ท่านเคยอะไรให้ฟังบ้าง หลวงปู่เทศท่านเทศอะไรให้ฟังบ้างวัน พุทธมาอะไรให้ฟังบ้าง
อ๋อไม่ครับเมื่อวานนี้ท่านไม่ได้เทศน์เลยครับ เห็นว่าถามพระที่วัดว่าไม่ได้เทศน์มา นานแล้วครับ
มี ผู้คนมากไหมล่ะ
มากอยู่ครับ
มากนะพอ มันไหลรวมลงรวมลงครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ รวมลงไปเรื่อยๆรวมลงรวมลง อย่างว่าวันเรานี่ก็แย่เลยเนี่ยเหนื่อยพอแล้วผม ประชาชนเขาแสวงบุญ คนก็กำลังตื่นเนื้อตื่นตัวขึ้นบ้าง พร้อมกันกับ ข้าศึก ทางล้อมหน้าล้อมหลัง ข้าศึกกิเลสเนี่ย เรื่องพิสดารของกิเลสมันแสดงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่องพิสดารของธรรมที่จะตามการกิเลสมันไม่ค่อยมี กิเลสมันพิสดารไม่ได้นี่ดูรู้ เดินไปไหนหลับตาอยู่มันก็ ปิดไม่ให้รู้ไม่ได้รู้อยู่นั่นแหละ อยู่ในวัดก็เห็นอยู่นั่นรู้อยู่นั้น ออกนอกวัดไปเลย รู้ก็เห็นอยู่นั่น กิเลสมันเต็มหัวใจของคน มันแสดงมาจากหัวใจคนทำไมจะไม่รู้ ใครจะดูมัน ถ้าไม่ดูมันมีร้อยตา พันตา พูดถึงหนึ่ง มันก็ไม่เห็น ถ้าดูหลับตาอยู่มันก็เห็นมันก็รู้แต่ใจไม่ได้หลับ ใจหลับเมื่อไหร่ ความรู้นั่นมันไม่หลับ สิ่งที่มันหลับก็คือกิเลสปิดมันไว้เท่านั้น มันไม่เห็น มีร้อยตาพัน ตา แสนตามันก็ไม่เห็นถ้าไม่ใช่ตาปัญญา ตาสติตาปัญญาอยู่ เฉยๆมันก็เห็น เพราะสิ่งเหล่านี้มันสัมผัสสัมพันธ์กับความรู้อยู่ตลอดเวลา ถ้ามีสติดูมันก็รู้ พระเณรเรานี่มันเหลวไหลก็มากนะ เพียงผมไม่ค่อยสะดวกสบายแค่นี้ผมก็รู้แล้ว อาเพ่นพ่านมากทีเดียวกิเลสของพระเณรเรา เราจะเข้าใจอย่ามาภูมิใจนะว่า วัดนี้ปฏิบัติเคร่งครัด ดี มันไม่เป็นท่าอะไรนะอย่างนี้ มันยิ่งเลวลงเลวลง ให้เราไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ ดูแลมัน ค่อยสะดวกเหมือนแต่ก่อนแล้ว กิเลสมันของ อยู่ใน บนหัวใจของพระมันก็ยิ่งสะดวก มันสะดวกทุกอย่างมันแสดงออกมา แต่ตัวนั้นไม่รู้มันเพลินใจไปเรื่อยๆ กิเลสมันแสดงอาการ เพลินอยู่ที่ กิริยาของพระ แต่พระไม่รู้ ที่ทำอะไร ตอนนี้รู้ทุกวันก็ไม่รู้ มองพับมัน ขวางทันทีขวางตาทันที ดูไปที่ไหนดูไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ มันน้ำวันเลี้ยวไหลลงเลี้ยวไหลลงเอ๊ยยังไงกันนี่ มันอดคิดย้อนหลังไปถึง สมัยพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ได้ดังที่เคยพูดเสมอ แล้วอกจะแตก พ่อแม่ครูอาจารย์สุขภาพลดลงลดลงยิ่งป่วยไปแล้ว เราคอยดูแล ความสงบของวัดเพียงความสงบของวัดเท่านั้นเราก็อกจะแตก อย่าไปว่าความสงบของหัวใจพระเณรเลย จนถึงในพูดว่า นี่มันกำลังซ่อนเล็บนะ ถึงซ่อนมันก็พ้นออกมา มันอดพ้นออกมาไม่ได้เล็บหนึ่ง พอพ่อแม่ครูอาจารย์ต้องรับปนี้มันแสดงเต็มเพลงขึ้นมาแล้วนะ ใครมียังไงไงมันจะ แสดงลวดลายให้เต็มที่เลยนะมันก็เป็นจริงๆนี่ก็ เพียงแค่นี้เราไม่ค่อยสะดวกสบายในปีนี้ สุขภาพลดลงมากกว่าทุกปี ถ้าดูพระเณรจะดูไม่ได้กัน มันอะไรก็ไม่รู้ เจ้าของยังเพลินยังภูมิใจเจ้าของอยู่ มันไม่ทัน ปฏิบัติอย่างนี้นะ ไม่ทันกับ กิเลสนี่ มันเหยียบย่ำตลอดเวลา เราจะพูดอะไร ขึ้นเวที แล้วถึงจะได้ต่อยกันมันต่อยเราอยู่ตลอดเวลา ขึ้นเวทีไม่ขึ้นเวทีมันเหยียบย่ำทำลายตลอดเวลา มันจะเอาอะไรไปต่อสู้ พอจะมีกำลังไปขึ้นเวทีต่อสู้ เพราะมัน แหลกอยู่ตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นเวทีนี้อยู่แล้วเป็นประจำ พูดเสมอว่ากิเลสไม่มีอะไรแหลมคมยิ่งกว่ากิเลสนา ในสามแดนโลกธาตุนี้ มันถึงได้อยู่บนหัวใจของสัตว์ จูงสัตว์พาเกิดแก่เจ็บตายพาดีใจเสียใจพาให้โลภให้โกรธให้หลง พาแสดงราคะตัณหา ความที่อยู่ความโกรธ อยู่ตลอดเวลาบนหัวใจ มันไม่แหลมคมขนาดนั้นใครควรจะรู้เรื่องของมัน แล้วควรจะมี การคัดค้านต้านทานหรือต่อสู้กันบ้างหรือมันไม่รู้จะเอาต่อสู้อะไร มันไม่รู้เลย ล้มไปก็ล้มไปทั้งสลบ ตื่นขึ้นมาก็งัวเงีย มันก็ต่อยเอาต่อยเอา ไม่ทราบจะเอาท่าไหนสู้มัน แม้แต่ท่าเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ มันก็เป็นท่าที่งัวเงียงัวเงียอย่างนี้ มันไม่ใช่ท่าที่ปิดป้องไม่ใช่ท่าตบต่อย นี่จะท่าหงายท้องหงายท้อง แล้วเอาท่าไหนท่าเหล่านี้ไม่ใช่ ท่าชนะนี่ ท่าถูกนอกถูกนอกทั้งนั้นหรือว่าท่าแพ้ธรรมดา นี่ที่เราที่อ่อนใจ ขโมยกับเพื่อน และยิ่งพิจารณาถึง ปฏิปทาที่ของดำเนินมาด้วยแล้ว มันยิ่งให้ ทำให้อิจฉาละอาใจต่อการดำเนินของหมู่ของเพื่อน ตั้งท่าอยู่ขนาดไหนมันยังต่อยได้ทั้งที่ตั้งท่าทั้งที่ลืมตาอยู่นั่นมันใส่ลูกตาเลย ลืมตาดูมันแต่ยังไม่เห็นมันมันต่อยลูกตาแตกไปแล้ว นั่นแหละกิเลสแหลมขนาดนั้น อยากจะทราบเอาตั้งสติก็ดีให้ดีปัญญาให้ดี ฟิตจนเข้าฟิตจนเข้ามันก็จะเห็น ลวดลายของมัน บางๆเล็กใบบ้างเล็กๆน้อยๆเบื้องต้น ต่อไปก็มันแยบที่ไหนมันทันทีทันทีทันที สติปัญญาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ เป็นธรรมมันเกรียงไกรมากสำหรับการปราบกิเลส ถ้าไม่ใช่สติปัญญาแล้ว มันไม่ทัน เพียรก็ไม่ทราบเพียรแบบไหน เขาอุตส่าห์แบบไหนสติปัญญาไม่มีเอาอะไรมาเป็น ความอุตสาห์ เอาอะไรมาเป็นความเพียร สอนแล้วสอน สติปัญญา หนึ่งเคยนะ พอแล้วไม่ได้คุย ถึงได้นำมาพูดให้หมู่เพื่อนฟังสอนทุกแง่ทุกมุม การเทศนาว่าการ หมู่เพื่อน ไม่ว่าจะแสดงออกในแง่ใด พูดทีเล่นทีจริงก็มีความหมายอยู่ในนั้นในนั้นในนั้นในพิจารณา สติปัญญาไม่มีเอาอะไรมาพิจารณา ดีไม่ดีก็ฟังเพลินเฉยๆไม่ได้คิดไม่ได้เป็นข้อคิด เริ่มได้